สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Honda lead หนึ่งสองห้า ครับวันนี้อยู่กับผมนนท์อรอนซ่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนี่นะครับตามคำเรียกร้องของสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะที่ถามมาในคอมเมนต์นะครับนี่เลยจัดให้แล้วนะครับกล่องเดินหอบอัจฉริยะนะครับ วี สี่ ของ Alonza นะครับตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ Honda lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับหรือว่า คลิกหนึ่งร้อยหกสิบ หรือ Giorno นะครับใส่ได้เลยนะครับก็วันนี้ผมจะมา ทดสอบติดตั้งให้เพื่อนๆดูแล้วก็นะครับ มาดูการทำงานกันว่าในแต่ละโหมดเสียงเดินหอบจะเท่ขนาดไหนครับ ข้อดีตัวนี้นะครับมีฟังก์ชัน Security ด้วยมีระบบฟังก์ชันการขโมยในตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับก็ Lead นะครับเวลาติดตั้งให้รื้อ U-box ออกอย่างนี้นะครับกล้องดูนอก รื้อ U-box ขึ้นมาอย่างนี้นะครับพอรื้อขึ้นมานะครับเราจะมีปลั๊กตรงรุ่น นี่นะครับเป็นปลั๊กตำแหน่งเรือนลิ้นเร่งนะครับเสียบเข้าแล้วเสียบออกนะครับถอดปลั๊กเดิมออกแล้วเสียบปลั๊กใหม่ของเราเข้าไปครับอย่างนี้ตามคลิปเลยนะครับดูนี่นะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ ให้เรามาทำการ เขาเรียกว่าตั้งค่าเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับให้เรากดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ กดตรงนี้ค้างไว้แล้วเปิดกุญแจรถนะครับ ดูหน้าจอนะครับอาจจะขึ้น min max อย่างนี้นะครับ ให้เราบิดบิดบิดคันเร่งนะครับ บิดขึ้นบิดลงนะครับบิดขึ้นลงบิดลงอย่างนี้นะครับจนกว่าหน้าจอจะหายไปนะครับ นะครับจนกว่าหน้าจอจะหายไปนะครับอ่าพอมาหายไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ฟังก์ชันโหมดนะครับตอนนี้มีทั้งหมดเก้าโหมดนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเดินหอบแต่ละโหมดว่าเสียงจะเพราะขนาดไหนนะครับไปลองติดเครื่องดูครับ มาฟังกันนะครับก็ โหมดศูนย์นะครับจะไม่เดินหอบนะครับ standard จากโรงงานนะครับไม่มีการฟังก์ชันหอบนะครับ เดี๋ยวมาดูโหมดที่หนึ่งกันครับผม อันนี้โหมดหนึ่งนะครับนะครับ ถ้าฟังข้างนอกเสียงจะหอบเพราะๆเลยนะครับอันนี้อาจจะอยู่ในมือถือเสียงอาจจะมีก้องๆหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่โหมดหนึ่งนะครับ เวลาเบิ้ลนะครับก็ตัดหอบอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ก็จะมีสักห้าวิก็จะเข้าโหมดหอบนะครับ อ่านี่โหมดหนึ่งนะครับ ไปโหมดสองโหมดสอง โหมดสองก็จะรัวๆหน่อยนะครับอ่านะครับ โหมดสามโหมดสาม โหมดสามหอบเหนื่อยๆนะครับนี่ครับชอบโหมดไหนก็เลือกใช้ได้เลยครับมีให้ทั้งหมดเก้าโหมดนะครับ โหมดสี่โหมดสี่ อันนี้โหมดสี่หอบรัวๆนะครับหอบกระแทกกระแทกนะครับฟังเสียงครับ โหมดห้าโหมดห้า นี่นะครับโหมดห้านะครับ ไปโหมดหกโหมดหก เวลาขี่ก็จะหายหอบนะครับ ครับเวลาขี่ก็หายหอบ แล้วก็ประมาณห้าวิจะเข้าโหมดหอบ ครับ อ่าโหมดเจ็ดโหมดเจ็ด โหมดเจ็ดก็เริ่มช้าลงนะครับเดี๋ยวไปดูโหมดที่แปดนะครับ อันนี้หมอบเหนื่อยๆนะครับหอบเหนื่อยๆหอบเหนื่อยๆนะครับ อ่าโหมดแปด นะครับ ชอบโหมดไหนเลือกโหมดนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็โหมดเก้านะครับ ตัวนี้เป็นโหมดล็อกนะครับล็อกคันเร่งนะครับก็เพื่อป้องกันการโจรกรรมหรือหรือว่าการขโมยรถนะครับรถจะไม่สามารถเร่งขึ้นนะครับติดเครื่องได้แต่เร่งไม่ได้นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ เร่งไม่ได้นะครับ ดับไปนะครับ เห็นนะเร่งก็เร่งไม่ไปนะครับเห็นไหมต้องเร่งไปจุดๆเลยนะ อ่ารถดับเลยเห็นไหมครับนะครับ ก็นี่นะครับฟังก์ชันของ Alonza นะครับ เอ ไอ อัจฉริยะนะครับเดินหอบ วี สี่ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้จัดให้แล้วตรงรุ่น Honda lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ Honda G Ono หรือ Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับแบบตรงรุ่นเลยไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับสินค้ารับประกันหกเดือนนะครับมีปัญหาเคลมให้ฟรีเลยนะครับสามารถติดต่อนะครับ สอบถามตัวแทนจำหน่ายหรือสั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับเพื่อนช่างมีราคาส่งให้นะครับก็นี่เป็นการรีวิวแบบตรงรุ่นเรียวๆนะครับโอเคนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ นี่นะครับก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเวลาติดตั้งนะครับในตัวลีดก็ให้เราร้อยสายนะครับเข้าตรงผ่านตัว ที่ดูวัดระดับน้ำ หม้อน้ำนะครับเห็นไหมครับนี่ร้อยไม่ต้องตัดต่อสายเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องต่อยูบ็อกนะครับผู้ผิดครับร้อยมาเลยครับร้อยขึ้นมาปุ๊บก็กล่องก็มาไว้ใต้เบาะได้เลยครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แถมหน่อยแถมหน่อยโอเค